หนึ่งในผู้สืบทอดปานมะเร็งจากเสาหลักมะเร็ง Lucario เอาละครับก็สวัสดีนะครับพบกันกับผม rbzero เช่นเคยกับรายการ Intro Gamer นะครับผม แล้ววันนี้เราอยู่กันที่เกม Pokemon Unite
Pokemon Unite!
เอาละครับก็กลับมาอีกครั้งหนึ่งนะกับเกม Pokemon Unite นะครับผม แล้ววันนี้เรามาอยู่กับโปเกมอนที่มีชื่อว่า Lucario Lucario นะครับเป็นโปเกมอนที่มีความสามารถในการต่อสู้ค่อนข้างสูงนะ สามารถหยิบมายืนป่าก็ได้ ยืนเลนก็ได้ บนก็ได้ล่างก็ได้ เล่นยังไงก็ได้ เล่นยังไงมันก็เก่งนะครับผม จึงทำให้มีคนจำนวนมากนะหยิบ Lucario นี้ออกมาเล่นนะ แล้วก็จนกลายเป็นผู้สืบทอดปานมะเร็งต่อจากเสาหลักมะเร็งอย่างเซราล่านะครับผม เพราะอะไรมันถึงมะเร็ง เดี๋ยวเราไปดูกันเลยดีกว่า โอเค intro มา เรามาดูในส่วนของความสามารถของ Lucario กันบ้างนะครับผม Lucario เป็นโปเกมอนมีร่างเดียวนะก็เหมือนเคยนะครับโปเกมอนร่างเดียวก็จะเก่งในช่วงต้นเกมนะแต่ว่า Lucario นี่ late game ก็เก่งนะครับผมเพราะว่าเมื่อ Lucario เข้าสู่ช่วงของ late game แล้วนะ Lucario จะเป็นตัวละครที่ค่อนข้างพิ้วประมาณนึงเลยนะแล้วก็ตัวตัด fight ก็ได้นะสองสายนี้นะอยู่ที่เราเลือกสายที่เราจะเล่นเลยนะครับผม มาดูกันที่ skill นะครับผม ability ของ Lucario นะครับคือ ability Sand Fast นะ เมื่อเลือดลดถึงครึ่งหลอดนะครับผมก็จะทำการให้เกราะของกับ Lucario นะครับแล้วก็เพิ่ม movement speed นะครับผม cooldown อยู่ที่ 30 วิก่อนจะทำงานในรอบต่อไปนะ Basic Attack ของ Lucario นะครับผมเป็นการตี 3 ฮิตนะแล้วก็ฮิตที่ 3 จะเป็นการงัดศัตรูขึ้นนะแล้วก็บวก Attack Damage นะครับผมจะเป็น damage แบบ double hit นะครับก็คือฮิตแรกแรงนะแล้วก็ฮิตที่ 2 จะเบานะครับผมไอ้ double hit ตัวนี้นะไม่ได้มีผลอะไรมากนะแต่จะมีผลของไอ้ knockback นี่นะครับที่จะทำให้ มีผลกับการเล่นนิดนึงนะ มาที่ส่วนของท่ากดใช้ของ Lucario กันบ้างนะครับผม ในเลเวล1ถึงเลเวล3นะครับจะมีท่า Quick Attack กับท่า Meteor Mash นะครับผม ซึ่ง Quick Attack เนี่ยจะเป็นแค่การพุ่งนะใส่ศัตรูนะหรือจะพุ่งเฉยๆก็ได้นะส่วน Meteor Mash นะครับผมก็คือการเป็นการต่อยศัตรูและผลักศัตรูไประยะหนึ่งนะครับ ต่อมานะครับผมในเลเวล 5 ของเซราล่านี้นะครับจะเป็นจุดเปลี่ยนของตัวละครแล้วนะก็คือจะต้องเลือกสายนะระหว่างสายของ Extreme Speed นะกับสายของ Power Up Punch นะครับผมสองสายนี้มีความต่างกันโดยสิ้นเชิงเลยนะอย่างสาย Extreme Speed นะครับก็จะอารมณ์เหมือนประมาณยาสึโอะใน LOL นะครับผมที่ทำการพุ่งแล้วก็แทงอะไรประมาณนั้นส่วน Power Up Punch นะครับผมจะอารมณ์คล้ายๆกับ Y ใน LOL นะครับผมโอเค เรามาพูดกันถึง Extreme Speed ก่อนนะ Extreme Speed นะครับเป็นท่าที่มี mobility สูงพอสมควรเลยนะ เพราะว่า Extreme Speed นี่นะใช้ในการพุ่งแล้วก็ ถ้ามันสามารถ reset cooldown ได้นะครับผม วิธีใช้นะครับผมเมื่ออัพท่านี้มาแล้วนะครับผมเมื่อ skill นี้ยังไม่ถูกใช้นะครับผมศัตรูที่อยู่โดยรอบนะครับผมจะมีวงฟ้าๆขึ้นมาที่พื้นนะที่พื้นตัวละครนะผมเมื่อ Lucario ไปอยู่ในระยะใกล้ๆนะ เมื่อนะครับ Lucario พุ่งใส่ศัตรูที่มีวงฟ้านะครับผมจะทำให้ skill Extreme Speed นะถูก reset cooldown ขึ้นมานะทำให้สามารถใช้ซ้ำได้อีกรอบนึงนะแล้วเมื่อใช้ Extreme Speed ไปนะครับผมสามารถต่อยได้ด้วยนะครับผมมันก็จะเป็นการพุ่งต่อยพุ่งต่อยพุ่งต่อยอย่างนี้เรื่อยๆนะครับผมเป็น combo หลักของสาย Extreme Speed เลยนะครับผมซึ่งมันจะมี ผลเกี่ยวเนื่องกับท่าของ Bone Rush ด้วยนะครับเดี๋ยวเราจะมาพูดกันอีกทีนึงนะ และอีกเรื่องหนึ่งนะครับของ Extreme Speed นะครับผมก็คือใน patch ก่อนหน้านี้นะครับ Extreme Speed ได้มี bug ตัวหนึ่งนะที่ทำให้สามารถรีด damage ออกมาได้สูงกว่าปกตินะครับผมนั่นก็คือการพุ่งเตะเนี่ยนะครับแต่ว่า damage มันสูงกว่าปกตินะแต่ตอนนี้แก้ไขแล้วนะครับผมก็ไม่น่าจะมีอะไรแล้วนะสำหรับท่านี้นะ ส่วน Power Up Punch นะครับผมเป็นท่าที่คล้ายๆกับถ้าเกิดใครเคยเล่น LL มานะครับผมก็จะคล้ายๆ Y นะครับผมก็คือทำการชาร์จนะครับผมแล้วก็ต่อยศัตรูนะครับผมเวลาในการชาร์จมีผลกับ damage ที่ออกไปด้วยนะครับผม ยิ่งชาร์จนานก็จะยิ่งแรงแค่นั้นเลยนะ ต่อมานะครับผมในเลเวล7ในเลเวล7นี้นะผมจะมีท่า Bone Rush กับท่า Close Combat นะครับผมซึ่ง2ท่านี้นะครับจะมีผลเกี่ยวเนื่องกับท่าของ Extreme Speed กับ Power Up Punch ด้วยนะยกตัวอย่างเช่น อย่างของ Bone Rush นะครับผมเป็นท่าที่ damage ค่อนข้างเบานะครับผมถ้าใช้คู่กับ Power Up Punch damage จะไม่พอนะ แต่ถ้า Bone Rush นี้นะครับผมจะมีผลกับ Extreme Speed นะเพราะว่าเมื่อใช้ใส่ศัตรูนะครับที่ถูก Extreme Speed พุ่งไปแล้วนะครับ สมมติง่ายๆนะเมื่อ Extreme Speed พุ่งใส่ศัตรูนะครับผมศัตรูตัวนั้นจะวงฟ้าหายไปใช่ไหมครับแต่ถ้า Bone Rush นี่นะ เมื่อต่อยไปนะครับผมจะทำให้วงฟ้านั้นกลับมานะก็คือ combo มันจะเป็นพุ่งต่อย Bone Rush แล้วก็พุ่งต่อยแล้วก็ Bone Rush ซ้ำอีกทีหนึ่งแล้วก็พุ่งต่อยอีกทีได้อะไรประมาณนี้นะ combo มันจะทรงๆนี้นะ มันเป็นท่าที่ mobility สูงมากเลยนะก็ใช้ step ค่อนข้างใช้ step พอสมควรเลยนะสำหรับท่านี้ ต่อมานะครับผมท่า Close Combat นะจริงๆท่านี้สามารถใช้ได้คู่กับทั้ง2 move เลยนะครับผมแต่ว่าจะเหมาะใช้กับ Power Up Punch นะผมเพราะว่าเอามาเติม damage ของ Power Up Punch นะ เพราะว่าท่านี้จะเป็นท่าที่รีด damage ได้ค่อนข้างสูงเลยนะถ้าเทียบกับของ Bone Rush นะครับผมที่ว่ามันจะไปเติม damage ของ Extreme Speed ซะมากกว่านะซึ่ง Close Combat สามารถใช้คู่กับ Extreme Speed ก็ได้นะครับผมอยู่ที่เราเล่นเลยนะเพราะว่า Extreme Speed นะต่อให้มันไม่ถูก reset ด้วยท่า Bone Rush นะครับมันก็ยังสามารถเล่นได้นะ เพราะฉะนั้น Close Combat สามารถใช้ได้กับทั้ง2 move เลยนะผม เลือกใช้เอานะครับว่าเราถนัดแบบไหนนะแล้วก็ใช้ให้ถูกสถานการณ์นะผมก็จะประมาณนี้นะสำหรับ ท่าในเลเวล7นะฮะ ต่อมานะผม ultimate ของ Lucario นะครับผม Aurora Cannon เนี่ยท่านี้เมื่อใช้ออกไปนะครับผมเมื่อกดใช้นะครับท่านี้จะทำการชาร์จก่อนนะ ซึ่งใช้เวลาชาร์จประมาณหนึ่งเลยนะก่อนที่จะยิงออกไปนะซึ่งการยิงออกไปเนี่ยนะครับผมการที่จะโดนเป้าหมายเนี่ยเป็นเรื่องที่ยากมากเลยนะเพราะว่าท่านี้มันใช้เวลาชาร์จนานนะถ้าเราออก item อย่างพวก Buddy Barrier มานะครับผมก็จะทำให้ท่านี้นะ
ยืนชาร์จได้ดีขึ้นนะเพราะว่าเวลากดมามันยืนค่อนข้างยืนเป็นเป้านิ่งพอสมควรเลยนะก่อนที่จะแบบทำการปล่อยออกไปนะถ้าเราออก Buddy Barrier มาเนี่ยเวลาเราชาร์จนะเราจะได้ไม่ต้องห่วงเรื่องแบบว่าเลือดหายไปก่อนที่จะยิง ulti นะครับผม แล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะผมของ ulti นี้นะก็คือมันเป็น ulti ที่ใช้คู่กับ power up punch นะผมทำให้ power up punch แรงขึ้นนะ เมื่อกด ultimate ออกไปนะผมเราชาร์จ power up punch แล้วก็ซัดต่อเลยนะมันก็จะ เป็น damage ที่ค่อนข้างแรงเลยนะผมในเลเวล15นะ damage อยู่ประมาณ 8,000 เลยนะผมถ้าเกิดสมมติใช้ ulti แล้วก็คู่ด้วย power up punch นะผม ก็จะประมาณนี้นะ โอเคครับก็จบกันไปแล้วนะครับสำหรับ skill นะครับก็เลือกใช้กันให้เหมาะสมนะสำหรับแต่ละคนนะเพราะว่าแต่ละคนเล่นกันไม่เหมือนกันนะ โอเคครับต่อไปเราไปดูเรื่องของการออก item ของ Lucario กันบ้างนะครับผม โอเค intro มา ในส่วนของการออก item ของ Lucario นี้นะครับผม item หลักของผมผมจะใช้เป็น Eject Button นะผมสำหรับในส่วนของ Battle Item นะจริงมันสามารถใช้เป็น X Attack หรือเป็น item พวกฟาร์มป่าก็ได้นะถ้าสมมติเราไปยืนเลนป่าอะไรอย่างนี้นะก็ เลือกใช้เอาได้เลยนะผมสำหรับไอ้ Battle Item นี้นะ Battle Item นี้จริงๆมันเล่นได้หลากหลายกว่าส่วนของ Held Item นะผมแต่ Held Item นี่คือจะเป็นพวกบังคับสายเลยนะว่า เราจะไปทางสายไหนนะผม ในส่วนของ Held Item item ที่ผมจะออกนะผมจะใช้เป็น Attack Weight แล้วก็ item ใหม่เลยนะครับ Razor Claw นะครับผมแล้วก็ต่อด้วย Muscle Band นะครับผมจะใช้3 item นี้เป็นหลักนะอันนี้เป็นส่วนตัวผมเล่นนะครับผมสามารถจริงๆมันก็เล่นได้หลากหลายเลยนะสมมุติเราจะเล่นเป็นตัวทำจังหวะให้เพื่อนอะไรอย่างนี้นะเราก็ใช้พวก Buddy Barrier Scald Shield อะไรอย่างนี้นะ Force Band นะก็จะทำให้ตัวละครเรา ยืนแทงให้เพื่อนได้ประมาณหนึ่งเลยนะเพราะว่า Lucario มันเป็นโปเกมอนที่สามารถเล่นได้หลายสายนะผม ก็จะประมาณนี้นะครับสำหรับการออก item นะครับผมเอาไปประยุกต์ใช้กันได้นะ อาจจะไม่ออกตามผมก็ได้นะวิธีออกของผมอาจจะไม่ใช่วิธีที่ดีที่สุดนะครับแต่เป็นวิธีเล่นที่ผมถนัดที่สุดนะครับผมโอเคก็จะประมาณนี้นะ เดี๋ยวเราไปดูในส่วนของการเล่นกันบ้างนะครับผมโอเคไปเลย intro มา เอาละครับเรามาดูในส่วนของการเล่นของ Lucario กันบ้างนะครับผม item ที่ผมจะใช้นะในเกมนี้ก็จะเป็นในส่วนของ Battle Item ผมจะใช้เป็น Eject Button แล้วก็ Held Item จะเป็นตามนี้เลยนะเหตุผลที่ผมใช้ Attack Weight นะเพราะว่า Attack Weight นะผมมันรีด damage ของ Lucario ได้สุดค่อนข้างสุดกว่านะส่วน Razor Claw นะครับผมเอามาเสริมในส่วนของตี slow ด้วยนะแล้วก็บวกคีอะไรพวกนี้ด้วยนะ โอเคครับ มาเกมเริ่มแล้วนะ เกมนี้นะครับผมมีเซลาล่านะครับผมเดี๋ยวผมให้เขาไปป่าเลยก็ได้นะยิง Lucario มันยืนได้ทั้งป่ายืนได้ทั้งเลนนะ แต่เกมนี้ผมจะเล่นเลนนะผมจริงๆเลนมันดุมากเลยนะสำหรับ Lucario นี้นะเหตุผลที่ตัว Lucario มันเลนดุนะเพราะว่า stat ต้นเกมมัน โหดอยู่นะ เนี่ยอย่างเงี้ยอย่างนี้นะครับผมเนี่ยเราเข้าไปต่อยเนี่ย แป๊บเดียวหายเลยนะผมเนี่ยครับ ว่าส่งไม่ค่อยดีแล้วเดี๋ยวผมเติมเลือดก่อนนะ โอเค เกมนี้นะผมจะ เล่นสาย Extreme Speed นะผม ซึ่งเป็นสายที่นี่นะยาสึโอะใน LOL นะผมมันจะเป็นอารมณ์เหมือนปานมะเร็งไง <laughs> มันจะเป็นเน้นการเล่นผิวซะมากกว่าเนี่ยโอเคเล่นเข้านะผมตามเลยนะ โอเคได้อยู่ ไล่ไปนะ นี่เมื่อกี้ผมคนฉวยโอกาส dunk มาเลยนะเพราะว่าผมเอา Attack Weight มานะยิ่ง dunk เยอะนะยิ่งได้ Attack เยอะนะผมแต่มันก็มี limit ของ item ด้วยนะผมว่ามันสุดที่เท่าไหร่เนี่ย โอเคเข้าไปต่อยเลยนะได้หนึ่งตัวนะโอเคสวย โอเคอันนี้ผมรีบไป dunk ก่อนนะเพราะว่าผมเอา Attack Weight มานะ โอเคซึ่ง patch ก่อนหน้านี้จริงๆ Lucario มัน bug ไอ้นี่นะ bug damage นะต่อจริงๆต่อให้มันไม่ bug damage มานะ จริงๆนะครับต่อให้มันไม่ได้ bug พวกไอ้ damage เปิ้ลมานะผมมันก็ตัวมันก็นิยมเล่นอยู่แล้วนะ ยิ่ง bug มามันยิ่งเป็นมะเร็งของเซิร์ฟหนักเข้าอีกนะ หนักพอๆกับเซราล่านะผมนี่เซราล่านี่ก็มะเร็งพอๆกับ Lucario นะแต่มันมะเร็งก่อนนะผม Lucario นี่เพิ่งมาเป็นมะเร็งใน หลังจากเซราล่านะผม นี่ผมปล่อยป่าไปดีกว่านะผมอยากไปแย่งคีป่าแล้วก็ไอ้มอนป่าเท่าไหร่นะ ไม่ค่อยมีอะไรนะผมตอนนี้ผมอัพ Extreme Speed มาแล้วนะ ผมขึ้นไปไม่ค่อย work เท่าไหร่นะเดี๋ยวข้างล่างจะแย่นะ นี่ครับสังเกตดูนะว่า เวลาผมเข้าใกล้เนี่ยมันจะมีวงฟ้าอยู่นะครับ นั่นก็คือทำให้ผมถ้าผมพุ่งโดนนะ cooldown จะถูก reset นะผม ตอนนี้เต่าจะเกิดแล้วนะต้องยิงเขาต้องลงมาเอาเต่านะผมต้องดูว่าป่าทีมเราจะเล่นเป็นหรือเปล่าเนี่ย ทีมมันก็ควรลงมานะถ้ามันไม่ลงมาก็จะแย่นะครับผมเพราะว่าเวลเราจะตามแล้วจะเล่นยากนะ จริงๆมันก็มีอีกทางนึงนะผมให้เขาเก็บเต่าไปนะผมแล้วเราฆ่าเขาให้ได้นะเราก็จะได้เวลที่เยอะกว่านะผม <laughs> เพราะว่าเขาฆ่าเต่านะแต่วิธีนั้นแม่งเสี่ยงเกินนะอย่าไปใช้นะผม โอเคเต่าเกิดแล้วนะผมวันนี้ผมอัพโบนัสมานะผมโอเคคาริโอมาแล้วเอ้ยเซราล่ามาแล้วผมงงชื่อหมดแล้วเนี่ยเดี๋ยวนะ เดี๋ยวผมดึงเชิงก่อนนะ โอเคต่อย เนี่ยผมจะใช้ Extreme Speed ก่อนนะแล้วก็ต่อยก่อนนะก่อนที่จะใช้ Bone Rush นะครับผมเดี๋ยวเลือดผมไม่พอว่ะเข้าไปตอนนี้ผมน่าจะตายนะเดี๋ยวผมกลับไปเอาเบอร์รี่ก่อนนะแล้วค่อยวิ่งมาใหม่นะสักครู่สักครู่ ทันไหม โอเค ดูคาริไอเซราล่าลาดไอนี่ได้นะผม สวยนะ โอเคสวย โอเคสวยนะผม สังเกตดูนะตะกี้ผมจะใช้ Extreme Speed ก่อนนะแล้วก็เตะหนึ่งทีนะแล้วก็ Bone Rush แล้วก็ Extreme Speed นะผมแล้วก็เตะอีกหนึ่งทีแล้วก็ Bone Rush ซ้ำแล้วก็ Extreme Speed นะผม combo มันจะประมาณนี้นะ แต่ผมกดแต่ตะกี้ผมกดอย่างนั้นหรือเปล่านะผมจำไม่ได้เหมือนกันนะ ลองกอภาพดูนะ เดี๋ยวตอนนี้เราก็ดึงๆก่อนนะผม ก็ต้องคอยตาม patch เรื่อยๆด้วยนะว่า Lucario ใน patch นั้นๆนะครับที่เราเล่นกันนะผมว่ามันสายไหนมันดีกว่ากันนะผมอย่าง patch นี้นะก็จะเป็นสายนี้นะสาย Extreme Speed นะผม ส่วนไอ้คลิปก่อนหน้านี้นะผมที่ผมเคยทำไปนะของไอ้เก็กโคงะนะผมตอนนี้เก็กโคงะมันสาย ไอ้นั่นมันดีกว่านะสาย double team นะ โอ้ตาย ที่ผมไม่ได้ดูนะ จริงๆตะกี้ผมพอหนีได้อยู่นะเพราะว่ามีไอ้ Eject Button นะ ที่ผมไม่ได้ดูจังหวะแบบจังหวะหลบนะ มาต่อเลย ตอนนี้บนเขาค่อนข้างไหลนะผมพยายามคุมล่างไว้นะเพราะว่าไม่อยากให้เสียแต้มช่วงต้นเกมเลยนะ เพราะว่าถ้าป้อมนี้เรายังอยู่นะผมเราจะเอาเต่าง่ายนะผม นี่นะ โดนนะอุ้ยหลบได้ เนี่ยถ้าอย่างที่บอกนะผมว่าถ้าไอของ ถ้า ultimate ของ Lucario มันโดนค่อนข้างยากนะผมเพราะว่าพอมันจะชาร์จเสร็จนะศัตรูหนีไปแล้วนะแต่ว่าถ้าเล่นสาย Lucario สายนี้จริงๆไม่ต้องออก Buddy Barrier มาก็ได้มั้งครับเพราะว่า มันไม่ได้พึ่ง damage อะไรมากนะไม่ได้พึ่งไอเขาเรียกอะไร ไม่ได้พึ่งพวก ulti มากนะผม ถ้าจะเล่นสาย Buddy Barrier ผมแนะนำว่าเล่นไปเล่นไอ้นั่นดีกว่านะ เล่นในสายอะไรวะเดี๋ยวงง ถ้าเล่น Buddy Barrier ไปเล่นสาย Power Up Punch ดีกว่านะ ได้มั้ยไม่ได้เหรอ มันจะไม่ได้นะผม ได้หรือเปล่าวะ ดูไม่ทันนะผมแล้วก็เกาะ <laughs> ulti ลอยมาอย่างนี้แห้งดีครับต่ออะไร โอเคข้างบนได้โรตอมนะผมกันนะ ตอนนี้เวลยังสูสีอยู่นะผม รูปเกมยังทรงๆนะ ยังไม่ได้ขาดมากแต่เราล่าเราเล่นดีนะผม เก็บไป10ตัวนะผมเดินเกมดีเลยนะ อ๋อโอเคเต่าเขาได้นะครับเต่ารอบที่แล้วเวลมันเลยสูสีนะถ้าเมื่อกี้เต่าทีมตัดได้นะผมถ้าทีมเราตัดได้มันก็จะทำให้เวลเราห่างกว่านี้นะ นี่เขาเลยเวลเลยตามทันนะผมเพราะเต่าตัวที่สองเขาได้มานะ จริงๆถ้าเต่าได้สามเต่าเกมแทบขาดเลยนะผม ไอ้พวก Extreme Speed เนี่ยสามารถใช้แบบโยกเลนได้นะผม โอเคได้นะ Extreme Speed เนี่ยเราสามารถใช้ได้ตามโปเกมอนข้างทางได้เลยนะสมมติเราจะขึ้นมาเลนบนนะผมเราสามารถ dash ตามโปเกมอนป่าได้เลยนะเดี๋ยวนะผมถอยก่อนนะ ครับรอด น่าจะรอดนะ แต่เราล่าโหดว่ะ เอาเรื่องนะผมแต่เราล่าตัวนี้นะเมื่อกี้ผมมันตีโดนนะผมตายไปหนึ่งตัวนะ โอ เคสวย ครับวงฟ้าเนี่ย ต่อยปุ๊บ โอเคสวย สวย combo มั่วมากเมื่อกี้นะ ผมดึงรอเขาก่อนก็ได้นะไม่ต้องรีบฆ่าเราหมดเนี่ย ต่อยร้านเลย <laughs> ไม่ได้ปอมด้วย ถ่ายละเดี๋ยวก่อนนะ โอเค ยืนดูเชิงไปก่อนนะรอเพื่อน รอเพื่อนโอเคไม่ได้เลยเลย เผื่อตายด้วย ถอยก่อนนะ อย่าเพิ่งเห็นอย่าเพิ่งเห็นเรียบร้อยทันนะผมสวย ลงล่างต่อเนี่ย ตอนนี้นกเกิดแล้วนะผม นี่นะผลแพ้ชนะอยู่ตรงนี้นะ โอ้ยแต่เราล่าเขาแบกค่อนข้างแบกเลยนะ แต่ต่อให้แบกไงนะผมถ้าทีมเราเล่นไม่ดีมันก็เจ๊งอยู่ดีนะแต่นี้ทีมเราเล่นดีด้วยนะ ก็เลย สบายตัวนะผมเกมนี้แต่ต้องระวัง เดี๋ยวผมไปตัดตัวนอกเขาก่อนดีกว่านะ โอเคสวยได้นะผม ผมปล่อยเพื่อนแล้วนะเดี๋ยวผมวิ่งไปดังบ้านดีกว่านะคุ้มกว่า นี่นะเราสามารถใช้ Extreme Speed อย่างนี้ได้นะเนี่ยอย่างนี้นะผม เราดังให้เพื่อนดังกลางนะ สวยนะน่าจะชนะขาดเลยนะเกมนี้ ตีคลิปเล่นผมตีมอนเล่นแล้วนะผม ค่อนข้างจำไอ้ มอนกับโปเกมอนกับไอ้คลิปอะไรพวกนี้ฮีโร่อะไรพวกนี้สลับกันบ่อยนะเพราะว่า เมื่อก่อนผมก็เล่น moba มานะ แล้วก็ พอมัน เล่นอย่างนี้แล้วแบบมันก็เลยนึกถึงแบบคำว่าฮีโร่อะไรพวกนี้นะ จะถอยมาก่อนนะ น่าจะสายชูริเคนนะผมอ๋อไม่ใช่สาย surf นี่ตอนเนี้ยสาย Water Shuriken เนี่ยมัน buff มาแล้วอ่ะจริงๆผมว่าสายนั้นอ่ะค่อนข้างดีนะ double team กับ Water Shuriken นะผมลองไปเล่นดูกันได้นะสำหรับของเกโคงะนะผม ดีเลยนะ ก็ไม่น่ามีอะไรแล้วมั้งครับ น่าจะขาดนะผมเกมนี้ โอ้ ทำแม็กดังอย่างนี้เลยนะ ค่อนข้างสวยเลยนะผมสำหรับเกมนี้ ไปลง จบนะครับผม ก็จะประมาณนี้นะครับสำหรับการเล่นของ Lucario นะครับผม โอเคนะครับสกอร์เกมนี้ผมอยู่ที่6 assist 5นะครับผมแต้ม100แต้มนะ เดี๋ยวเราล่าเขาแบกด้วยนะผมเกมนี้ก็เลยง่ายเลยนะเลยหวานเจี๊ยบเลยนะก็นะครับสำหรับใครที่ชอบคลิปนะครับอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe นะครับผมแล้วก็ นะครับผมถ้าเธอเหงาเรา rbzero ครับผมเจอกันนะ